มาออกแล้ว คานาลี แอลวาเลเป็นตัวนำคู่กับ ซุปเปอร์เล็ก ไอ้ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำคู่กับแอลวาเลแอลวิมลล่าเป็นตัวที่สามลิเดียโคที่สี่ กิติบุตรที่ห้า ที่โค้งปลายสามซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำคู่กับแอมวัดแอม วิมลล่าเป็นตัวที่สาม กิติบุตรที่สี่ลิเดียโคที่ห้า ต่อไปเป็นเก้าชนะชัย อสามณี ที่โค้งไปออกทางตรงซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำ นี่ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำแอมวัดแอมเป็นตัวที่สองวิมลลาภที่สาม นี่ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำอยู่ วิมลลาภเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้วนี่ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำวิมลลาภเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กันนี่วิมลลาภเป็นตัวนำแล้วนี่วิมลลาภเป็นตัวนำซุปเปอร์เล็กที่สอง นี่ซับมณีที่สองซุปเปอร์เล็กที่สาม มาออกแล้ว คานาลีแอลวาเลเป็นตัวนำคู่กับ ซุปเปอร์เล็ก ไอ้ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำคู่กับแอลวาเลแอลวิมลล่าเป็นตัวที่สามลิเดียโคที่สี่ กิติบุตรที่ห้า ที่โค้งปลายสามซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำคู่กับแอมวัดแอม วิมลล่าเป็นตัวที่สาม กิติบุตรที่สี่ลิเดียโคที่ห้า ต่อไปเป็นเก้าชนะชัย อสามณี ที่โค้งไปออกทางตรงซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำ นี่ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำแอมวัดแอมเป็นตัวที่สองวิมลลาภที่สาม นี่ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำอยู่ วิมลลาภเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้วนี่ซุปเปอร์เล็กเป็นตัวนำวิมลลาภเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กันนี่วิมลลาภเป็นตัวนำแล้วนี่วิมลลาภเป็นตัวนำซุปเปอร์เล็กที่สอง นี่ซับมณีที่สองซุปเปอร์เล็กที่สาม